กลับมาติดตามข่าวกันต่อในเรื่องดังหลังข่าวนะคะคำว่าลิงลพบุรีมันร้ายตอนนี้กลายเป็นวลีฮิตไปแล้วในโลกโซเชียล
อ่ะร้ายยังไงอ่ะเดี๋ยวผมทบทวน
ค่ะ
ความจำหน่อยว่าร้ายยังไง
ทำไมเราถึงต้องจับมันเข้ากรง
นี่ฮะ ซื้อกับข้าวมาโดนถีบล้มนะอีกตัวหนึ่งเข้าไปแย่งนะฮะอันนี้ เข่าหลุด
อันนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะฮือฮาเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วต้องหยุดงานเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย
อันนี้เข่าหลุด ครับแล้วตอนที่เกิดเรื่องนี้กฎหมายที่ลิงไปทำร้ายใครแล้วกรมอุทยานแห่งชาติจะต้องเข้ามาดูแลเนี่ยยังไม่ใช้เพราะเพิ่งประกาศใช้เมื่อเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่เลยค่ะ
อ่ะ
อันนี้เรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่ว่าต้องแก้ปัญหา
ฮะ
ลิงหัวโจก
อันนี้ดูให้ดีนะคุณผู้ชมวางแผนกันมาเลยนะฮะตัวนั้นวิ่งไปแล้วฮะมาทำให้มอไซค์ล้มเดียวอีกตัวหนึ่งเขียวๆนะฮะเข้าไปนะฮะเอาของไปแล้วครับ ฮะ
ฉกกันดื้อๆแบบนี้เลย
ครับวางแผนนะ
คือทำกันเป็นกลุ่ม
เหมือนล่อเสือออกจากถ้ำเลยฮะ
นะคะ ตัวสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์สีแดง
ล้ม แล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ทำให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
อีกตัวหนึ่งอีกตัวมาแล้วอีกตัวมาแล้ว
จากนั้นไปยืนดูเป็นยังไงยืนดูเพื่อน
เห็นไหมนะไม่ได้ไปไหนนะจุดแดงอยู่ฮะคุณผู้ชม
เพื่อนมาขโมยไป
นี่
ไม่รู้ว่าสีแดงนี่ยืนหัวเราะอยู่หรือเปล่าเลยนะ ปฏิบัติการสำเร็จ อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ค่ะ
นี่เกาะท้ายแล้วทางนี้หลบมาชนกันเลยฮะ นี่ฮะ
ไปเกาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ตกใจดิฮะขับมอเตอร์ไซค์มาเลยมัน
คือไม่ได้ขโมยของนะครั้งนี้แต่มันทำให้เกิดความเสียหายเรื่องอื่นๆตามมาอีก
ฮะ ครับ
อันนี้คือปัญหาของเจ้าลิงที่บอกว่าเป็นลิงตัวตึงเป็นลิงหัวโจก
ฮะ
ลิงเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงนิสัยของมันค่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าการจะจับลิงพวกนี้มาแล้วเอามันไปแก้ปัญหาไอ้ที่มันเคยโหดร้ายที่มันเคย แบบเหมือนกับขี้ขโมยอย่างเงี้ย มันจะต้องทำถ้าไม่ทำชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ไม่ได้
ครับ
วันนี้ค่ะจึงเป็นวันแรกค่ะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาระดมลงพื้นที่ค่ะแล้วไปช่วยกันแก้ปัญหาที่มันเกิดจากลิงพวกนี้ ลิงพวกนี้มันขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นจำนวนมากมันก็เลยกระทบกับชีวิตของประชาชนกระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดลพบุรีงานนี้เพื่อลดปัญหาตอนแรกเขาประชุมกันก่อนบอกว่าขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมธนารักษ์ปรับลดค่าเช่าที่ดินอาคารในตัวเมืองลพบุรีเนื่องจากว่าผู้ค้าส่วนใหญ่เขาได้รับผลกระทบจากเจ้าลิงพวกนี้มันล้นเมืองแล้วมันก็ร้ายจริงๆนะคะจนในที่สุดวันนี้ก็ลงมือกันโดยการจับลิงกันจริงๆแล้วแหละเพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาด้วยการจับลิงไปเข้ากรงแล้วก็เลี้ยงมันทำหมันมันเอาให้เบ็ดเสร็จให้มันหาย ดุร้ายนะคะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องขโมยของมันการดำเนินการเริ่มวันนี้วันแรกค่ะ 25 มีนาคมจะทำแบบนี้ 3 วันยาวไปจนถึง 27 มีนาคมเป้าหมายคือลิง 50 ตัวคุณผู้ชมอาจจะแค่สงสัยว่าโอ้โห50 ตัวเองเหรอมันน้อยนะแต
แต่มีผลครับ
่อย่าลืมว่ามันดุร้ายขนาดนี้และไม่ใช่จับได้ง่ายๆ
คือวันนี้3 วันนี้ จะเน้นเรื่องลิงเกเร ลิงเกเรและลิงหัวโจกฮะคุณชาดาเพื่อที่จะ ลดไอ้กลุ่มลิงเนี่ยเวลาอยู่เป็นฝูงแล้วหัวโจกตัวแสบเนี่ยให้เบาพฤติกรรมที่ รุนแรงลง
ครั้งนี้มันจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านๆมานะคะ
ฮะ
ครั้งที่ผ่านๆมาเราพยายามจะเคลื่อนย้ายลิงทำหมันลิงแล้วก็เอาลิงไปอยู่ในที่ที่เราจัดหาไว้ให้
ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้เราย้ำนะคะว่าเรากำลังจัดการกับเจ้าลิงตัวตึงลิงหัวโจกลิงที่มันดุร้ายดังนั้นการที่จะจับมันแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้จับมันได้คือชาวบ้านนะคะเขาจะเป็นคนแจ้งเบาะแส
แล้วเขารู้ด้วยว่าตัวไหนเกเร
ว่าตัวไหน
ตัวไหนเป็นหัวโจกตัวไหนที่เกิดก่อเรื่องร้ายๆมาทำร้ายใครมา
ค่ะ บางตัวเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ในตัวมันเลยนะคือผ่านการเหมือนตีกันในส่วนของลิงด้วยโชคโชนเลยนะหูแหว่งก็มีหางแหว่งก็มี
ครับ ฮะ ใช่
เจ้าหน้าที่บอกว่าลิงพวกนี้จะใช้วิธีการจับแล้วไปอยู่ในกรงเลี้ยงค่ะและจากนั้นจึงจะนำมันไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมมันจะได้เป็นการลดปริมาณลิงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญแบบนี้ มันก็มีแบบนี้ค่ะมันต้องบอกว่าถ้าจับมันไม่จับง่ายนะ
คือ ฮะ
วิธีการจับจะต้องจับยังไงแล้วจากนี้ขั้นตอนการดำเนินการมันยังไงต่อบางทีเราพูดไปเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจน
ครับ
สนทนาพูดคุยกันเลยดีไหมคะไปขยายผลเรื่องนี้กันหน่อยไปดูว่ามันจะมีวิธีการอย่างละเอียดยังไงกับการจัดการหัวโจกเหล่านี้นะคะแล้วหลังจากนี้จะเดินหน้ากันไปยังไงพื้นที่อื่นๆต้องทำหรือไม่อันนี้สนทนาพูดคุยกันนะคะชัดเจนเลยกับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษาขณะนี้อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณชาดาคุณอุทิพันธ์ครับ
ค่ะ
ครับท่านดีฮะสรุปแล้ววันนี้จับได้กี่ตัวครับ
วันนี้เป็นการเขาเรียกว่าซ้อมก่อนก็เอาเฉพาะตัวเกเรก็ได้ประมาณได้9ตัว
ครับ
9ตัวครับก็ เราก็ทดสอบของเราด้วยแล้วก็ ให้ชาวบ้านก็ช่วยชี้ด้วยคือตอนนี้เป็นการเหมือนกับเป็นการทดสอบดูจริงๆเนี่ยแผนที่เราเตรียมไว้ก็คงจะต้องมีการประชุมร่วมกันน่าจะเริ่มจริงๆประมาณ ต้นเดือนนะฮะประมาณต้นเดือนเมื่อ ทางเทศบาลพร้อมกรมเทศบาลพร้อมก็จะจับกันเยอะกว่านี้ครับ
ค่ะแสดงว่า3วันนี้เป็นซ้อมใหญ่เหรอคะ
กรงนี้ ฮะ ครับ
<laughs> ก็เป็นการทดสอบเป็นการทดสอบครับ
ฮะ
แล้วก็จะได้ดูลักษณะพฤติกรรมลิงอะไรไปด้วยนะฮะ
กรงนี่ยังไม่พร้อมใช่ไหมเพราะชุดที่จับนี่ก็ต้องไปไว้ที่อื่นก่อน
เอาไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่นครนายกครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เราเน้นตัวเกเรก่อน
ท่าน ท่านคะด้วยความที่ท่านบอกว่ามันเป็นตัวเกเรมันเป็นตัวหัวโจกการจับกุมมันก็ไม่ง่ายเลยค่ะเราใช้วิธีไหนคะในการจับกุมนอกจากที่ชาวบ้านจะมาแจ้งเบาะแสแล้ว
ก็มีสองวิธีนะใช้วิธียิงยาสลบแล้วก็อีกอันก็กรงล่อ แต่การยิงยาเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ในจุดที่เราจะเข้าถึงตัวเขาได้ง่ายๆบางทีก็ไม่ได้ผลบางทีเขาก็จะช่วยยกเพื่อนเขาไปเลย ซึ่งเราก็เจอบ่อยนี่ใช้วิธีกรงล่อก็จะช่วยได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่ต้องยิงยาสลบด้วย แต่ว่ากรงล่อบางทีเขาก็จะชินเขาก็จะเรียนรู้ฮะก็ต้องอย่างนี้ก็ต้องแบบคือต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไป
อืม
แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
หัวโจกเนี่ยฮะข้อสังเกตเนี่ยชาวบ้านเขาช่วยเนี่ยเขาแจ้งไงฮะเอา
เพราะเขาจำได้ชาวบ้านจำได้ฮะเพราะว่า
ตามย่านหรือว่าพฤติกรรม
บางทีเขาก็จะมีสัญลักษณ์มีตำหนิมีอะไรก็ชาวบ้านจะเห็นบ่อยนี่เขาจะชี้เป้าให้ก็จับได้มั่งไม่ได้บ้างครับก็ทดลองไปก่อน
ครับ ย่านไหนที่มีลิงเกเรเยอะฮะย่านสัมภการย่านเจดีย์สามองค์หรือย่านตึก
ก็คือตอนนี้ที่เราก็ตรงสหกรณ์นะที่เกิดเรื่องนะฮะ
อ๋อครับครับ
เราก็ ไปที่จุดนั้นก่อนนะครับแล้วให้ชาวบ้านช่วยชี้ให้
ค่ะเราตั้งเป้าไว้ค่ะว่า3วันเราจะสามารถจับกลุ่มเจ้าลิง <laughs> จับเจ้าลิงหัวโจกใช้คำว่าจับกลุ่มเลยนะจับเจ้าลิงหัวโจกเหล่านี้ได้สัก
เกเร
จับกลุ่ม
50ตัวแต่ว่าณวันแรกนี้
ประมาณตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นฮะประมาณนั้น
ค่ะ เราเพิ่งจะได้9ตัวเองอีก2วันที่เหลือคิดว่าเราจะประสบตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมคะ
ครับ ก็ผมว่าไม่น่ายากเพียงแต่ว่าเราในวันแรกๆมันอาจจะ ยังไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยคล่องนะแต่ว่าจริงๆตอนนี้ผมได้ ให้ เตรียมประชุมมาแล้วแล้วก็มีการทำแผนแล้วก็ให้ซักซ้อม ทีมสัตวแพทย์ทีมชุดจับลิงชุดอะไรคือในวันที่กรงของเทศบาลพร้อมที่จะจับกันปริมาณเยอะๆทั้งทีมจับทีมทำหมันทีมละเราจะทำให้เต็มรูปแบบเลยนะ
ท่านฮะกฎหมายที่ลิงก่อเรื่องแล้วก็จะอุทยานจะมาดูแลเรื่องเยียวยาเนี่ยอย่างที่ดูในภาพเนี่ย ไปซ้อนเขาจนมอเตอร์ไซค์ล้มหรือเมื่อกี้เนี่ยลุมกัดยางรถไอ้ปัดน้ำฝนเขากระจกหักเงี้ยอันนี้โดยระเบียบเนี่ยเข้าไปถึงไหมฮะ
คือระเบียบที่เราร่างไว้เนี่ยจะช่วยเฉพาะในเรื่องของร่างกาย
ครับ
เรื่องของการบาดเจ็บร่างกายและอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องความเสียหายแต่กับข้าวของเนี่ยเรื่องทรัพย์สินเนี่ยเราไม่ได้มีระเบียบรองรับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือกับท้องถิ่นเพิ่มเติมนะมาช่วย
ครับ แล้วคนที่บาดเจ็บ
เพราะว่างบประมาณของเราเองก็มีจำกัดเพราะว่าเนี่ยเราได้จากเงินที่เป็นเงิน
ฮะ ครับ
ที่เป็นเงินรายได้ในการเข้าค่าธรรมเนียมในการแลกในการเข้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าของเราซึ่งปกติเนี่ยเราก็ใช้เป็นค่าอาหาร ใช้เป็นค่าบำรุงดูแลรักษาสถานที่แต่นี่เราก็ช่วยผ่อนปลนนะตามนโยบายรัฐมนตรีก็คือผ่อนปลนให้เอางบประมาณส่วนนี้สามารถที่มาช่วยเหลือชาวบ้านได้
ครับคนที่บาดเจ็บก่อนหรือโดนลิงทำร้ายก่อนเนี่ยช่วงที่เป็นข่าวเนี่ย พอจะได้ส่วนนี้ได้ไหมฮะโดยระเบียบ
ต้องตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ เพราะว่า
ต้องวันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ระเบียบนี้เรามีผลตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะแสดงว่าถ้าเกิดว่า
เพราะมันจะย้อนหลังไม่ได้
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้รับความเดือดร้อนก่อนหน้าที่ระเบียบนี้จะออกมาก็สามารถไปยื่นเรื่องหรือทางท้องถิ่นหรือทางจังหวัดดำเนิน
อ๋อย้อนหลังไม่ได้
ครับ
การแทนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านคะพอเราพูดถึงเจ้าลิงหัวโจกลิงเกเรแบบนี้แล้วมันจะเหมือนคนไหมคะเหมือนคนที่กระทำความผิดพอเราจับเขาเข้าคุกไปแล้ว
หลายๆคนบอกว่าจับเข้าคุก
เราก็ต้องไปปรับนิสัยเขา เราต้องไป
เข้ากรง
เรา
ปรับนิสัยปรับ ทัศนคติอันนี้เราจะทำได้ไหมคะเหมือนลักษณะนั้นไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเรา ใช้คำว่า จับเข้ากรงปรับพฤติกรรม
ปรับพฤติกรรม
นะครับ
ถ้าคนใช้ปรับทัศนคติท่านอธิบดีใช้บอกปรับพฤติกรรม
ปรับยังไงคะเพราะว่ามันยากไหมคะ
บางคนบอกเข้าคุก
<laughs>
มันต้องปรับยังไงคะท่านคะเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนคนอย่างคนเราเองสื่อสารกันด้วยคำพูด
คือจริง
แต่เจ้าลิงนี่ทำไงคะ
ไม่คือเป็นคำพูดที่เราปรับให้มันดูไม่ หรือไม่รุนแรงไปฮะบางทีบอกจับลิงเข้าคุกมันก็ดูใจร้ายไปหน่อย คือจริงๆยังไงเนี่ยเราก็ต้องจับเขาเข้ากรงอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องการลดปริมาณประชากรลิง เพราะฉะนั้นลิงที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ในกรงนะครับถ้าไปปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวก็ไปสร้างความเดือดร้อนกับชุมชนที่อยู่ใกล้ๆอีก
ครับ
นะแล้วบางทีเขาก็ไม่สามารถปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากดังนั้นวิธีที่ดีให้เขาอยู่ในกรงเลยดีกว่า
แล้วก็
แล้วก็เหลือไว้เท่าที่ควรจะพอมี
ได้ข้อสรุปไหมฮะว่าเฉพาะเทศบาลลพบุรีเนี่ย 2,000 กว่าตัวเนี่ยฮะ ว่าที่ไหนควรจะเหมาะสมเท่าไหร่มีการได้ข้อยุติฮะ
ตอนนี้กรงที่รองรับเนี่ยของเทศบาลน่าจะประมาณไม่เกิน500ตัว แล้วก็มีที่วัดพระบาทน้ำพุอีกประมาณสัก200ซึ่งอย่างนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างกรงเพิ่ม
500 200
ก็ต้องดูว่า ทางท้องถิ่นมีงบประมาณไหมจังหวัดมีงบประมาณไหมหรือว่าทางกรมเนี่ยได้ตั้งงบประมาณขอทันไหม ถ้าสร้างทัน ก็จะสามารถที่เอาลิงตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปอยู่ในกรงได้มากขึ้นเพราะว่าเราอยากจะเหลือลิงไว้ที่อยู่ตรงในเมืองเนี่ยให้เป็นสัญลักษณ์นี่น่าจะ ผมว่าก็แค่หลักร้อยก็พอแล้ว
หลักร้อย
แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องประชุมคณะกรรมการให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นด้วยว่าควรจะต้องพอเหมาะพอควรเท่าไหร่แล้วก็มีนักวิชาการให้คำแนะนำด้วย
รวมไปถึงให้ชาวบ้านในพื้นที่เป็นคนชี้เป้าใช่ไหมคะว่าเจ้าลิงที่จะสามารถอยู่ที่ศาลพระการได้อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวได้มันจะต้องเป็นลิงที่เรียบร้อยหน่อยแหละ
ฮะ
และก็ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่รุนแรงไม่เกเรแบบนี้ถูกไหมคะ
จริงๆชี้เป้าเนี่ยแล้วก็ชี้เป้าแต่เฉพาะลิงเกเรฮะซึ่งผมว่าไม่น่าจะเกินหลักร้อยหรอก แต่ที่เหลือยังไงก็ต้องจับหมดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเหลือไว้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะตรงนี้ต้องคุย
จับแล้วก็ต้องทำหมันด้วยใช่ไหมฮะท่านอธิบดี
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็ไปออกลูกออกหลานในกรงอีกก็เป็นภาระเลยอีกเพราะว่านอกจากการเตรียมกรงแล้วก็ต้องเตรียมเรื่องของการดูแลรักษาเขาการที่จะต้องให้อาหารเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องช่วยกันนะฮะ
ครับ15 บาท15 บาทพอไหมฮะต่อตัวเนี่ยวันหนึ่งถ้าจับเป็นพันตัวนี้ก็ถือว่าเป็นภาระนะฮะท่านอธิบดี
ก็ต้องทำฮะต้องทำเพราะไม่งั้นก็จะเดือดร้อนกัน
ฮะ อ่าฮะ
ที่ผ่านมาทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองนอกจากไปลงนามทำเรื่องของสัญญา MOU ต่างๆแล้วลงไปปฏิบัติการแบบนี้แล้วในจุดของลพบุรียังมีอะไรอีกไหมคะที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาคนกับลิงค่ะ
ที่อย่างที่บอกให้ก็คือตรงไหนที่เดือดร้อนเราก็ต้องเริ่มตรงนั้นก่อนโดยเฉพาะในเมือง ตรงพระปรางสามยอดนะลิงศาลพระกาฬเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนซึ่งตรงนี้ เราก็มีพื้นที่รองรับอย่างเช่นที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของที่ดินหรือกรงถ้าท่านจะพร้อมในการที่จะให้งบประมาณสนับสนุนก็จะไปช่วยกันนะเพราะเราก็อยากจะเร่งทำกรงให้แล้วเสร็จเร็วๆนะให้มากพอที่จะสามารถที่จะเอาลิงไปไว้ในกรงได้ทั้งหมด ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก 1-2 ปีฮะถึงจะไปถึงจุดที่รู้ว่าลิงเหลือเพียงพอน้อยที่สุดเท่าที่จะไม่เกิดความรบกวนนะฮะ
ครับ ที่ลพบุรีแล้วท่านอธิบดีฮะที่อื่นๆก็ทำคล้ายๆกันตอนนี้เราทำที่ไหนไปบ้างแล้วฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องฮะอย่างที่เพชรบุรีนี่เราก็ไปสร้างกรงไว้ที่ห้วยทราย
อันนี้คือเขาวังใช่ไหมครับลิงที่เขาวัง
ก็ ที่เขาวังใช่ฮะที่เขาวังแต่ว่าก็ยังเพิ่งจับไปได้แค่500
ครับครับ ครับ
ตัวนะ ก็ยังไม่ยังก็แต่ว่าก็ยังเหลือไม่มากนะยังเหลือไม่มากเหลือประมาณสัก1,000 กว่าตัว แล้วก็มีที่หัวหินนี่ก็ทางเทศบาลหัวหินเขากำลังปรับกรงนก เป็นกรงลิงนะกำลังเตรียมตัวที่จะปรับให้มันแข็งแรงให้เป็นมาตรฐานที่เรากำหนดแล้วก็จะทยอยจับลิงที่เขาตะเกียบฮะไปไว้ที่ หัวหินไปไว้ที่สวนนกที่หัวหิน
มีที่เขาสามมุกอีกก็นั่นก็ลิงเยอะเหมือนกันฮะ
ถูกต้องฮะก็ทุกพื้นที่เหมือนกันนะคือถ้ามีความพร้อมในเรื่องของกรงเนี่ยเราก็พร้อมที่จะไป เคลื่อนย้ายจับให้แล้วก็พร้อมๆกันก็ไปทำหมันด้วยเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีงบประมาณในทุกพื้นที่ก็ขอให้ทางท้องถิ่นได้ช่วยซึ่งตอนนี้ทางกรรมการกระจายอำนาจเขาก็ได้
ครับ
เปิดช่องให้กับท้องถิ่นได้สามารถนำงบประมาณเนี่ยมาใช้เพื่อ แก้ไขปัญหาสัตว์ป่าได้ด้วยแล้ว
ครับจะถึงขั้นให้ท้องถิ่นเนี่ยจับลิงเองได้หรือไม่หรือต้องประสานกับทางกรมอุทยาน
ค่ะ
ก็
ตลอด
ก็เป็นการช่วยกันฮะอาจจะเป็นช่วยในเรื่องของรถหรืออุปกรณ์ในการจับเสริมกับเจ้าหน้าที่เพราะนี้เจ้าที่เราอาจจะมีไม่เพียงพอก็เป็นการซักซ้อมกัน
ครับ แต่กำลังหลักยังต้องเป็นทางกรมอุทยานท้องถิ่นจะไปทำโดยลำพังนี่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็จริงๆแล้วโดยอำนาจหน้าที่เราก็เตรียมที่จะมอบเราแต่งตั้งให้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันถือว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานก็ช่วยกันทำงาน
ท่านคะในส่วนของงบประมาณเมื่อสักครู่ท่านบอกว่างบประมาณเราก็มีไม่ค่อยเพียงพอคือน้อยนิดอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็น้อยเราได้ขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งอุปสรรคตรงนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างไหมคะเพื่อจะขอสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม
คุยกันนะ บางท้องถิ่นที่เขามีงบประมาณเนี่ยเขาก็พร้อมสนับสนุนเรา
ค่ะ
เขาก็เตรียมทีมสัตวแพทย์มาแล้วก็มาซ้อมกับทีมสัตวแพทย์ของเราเพื่อจะฝึกในการทำหมันให้รวดเร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อืม
หรือทำเอาทีมอสหรืออาสาสมัครของท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยเป็นทีมจับลิงอะไรเงี้ยก็มาช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
ใน
เชิญ
<laughs> จะบอกให้คุณอิทธิวัฒน์ในส่วนของ ตัวลิงทั้งหมดเราให้งบประมาณจากเอกชนมาสนับสนุนด้วยบ้างได้ไหมคะ
เรื่องบริจาคอะไรครับท่านอธิบดีครับ
ได้ครับได้ครับก็อยากให้แต่ละพื้นที่ตั้งเป็นกองทุน
ครับ
นะคือนอกจากงบประมาณของท้องถิ่นหรือจังหวัดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมได้ตั้งเป็นกองทุนเพราะว่าลิงที่เขาจับเนี่ยก็ต้องดูแลเขา
ครับ
ต้องไปดูแลสุขภาพดูเรื่องอาหารกองทุนที่เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอาหารด้วยก็ มันก็จะทำให้แบ่งเบาภาระของงบประมาณของท้องถิ่นหรืองบประมาณของ ประเทศไปได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาชมได้
ครับ ผมมีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่ออลงกตนะของหลวงพ่ออลงกตเนี่ยทำให้คนเข้าไปชม
ค่ะ
ซื้ออาหารร่วมบริจาคก็จะมีรายได้มาเลี้ยงลิงที่หลวง
เหมือนเราเที่ยวกัน อืม
ใช่ครับใช่ท่านทำเป็นเมืองลิงเลยฮะ
พ่อดูแลใช่ไหมฮะ ครับฮะ
แบบนั้นก็จะเกิดขึ้นอีกในหลายๆจุดด้วยใช่ไหมคะลักษณะเดียวกันแบบนั้น
ถูกต้องนะถูกต้องก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดฮะก็คือจับเขามาอยู่ในกรงแล้วก็เลี้ยงเขา
อืม
แล้วก็ควบคุมไม่ให้เขาออกลูกออกหลานมากให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเท่านั้นเอง
เพราะ ครับคนไปชมก็รักลิงก็ร่วมบริจาค
ใช่ หรือจะเข้าโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ก็ได้อย่างกรมอุทยานเนี่ยเราก็มีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ก็มาลงทะเบียนแล้วก็บริจาคเข้ากองทุนแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะ เป็นค่าอาหารของสัตว์ชนิดไหนประเภทไหนที่ไหนอะไรได้หมด
ท่านที่ดีช่วยบอกขั้นตอนหน่อยครับเผื่อคุณผู้ชมสนใจที่จะเข้าไปลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปในเว็บเพจหรือไปที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานได้เลยแล้วก็มันจะมี
ครับ
เขาจะเขียนไว้ว่าโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์
อืมครับ
โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ก็คือเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ของสัตว์ป่าที่อยู่ในกรง
ครับ
เพื่อเป็นการ เลือก จะเลือกชนิดก็ได้นะเป็นหมีเป็นช้างเป็นอะไรเป็นเสืออะไรก็ได้หรือจะเป็นอยู่ในกองทุนรวมเลยก็ได้เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งตัวนี้เราก็มีระเบียบรองรับตรงตามหลักระเบียบของทางราชการในการที่จะเบิกจ่าย แล้วก็ไปเป็นค่าใช้จ่ายหรือเป็นค่าอาหารให้กับสัตว์ป่า
อืม
หักภาษีได้ไหมฮะท่านอธิบดี
เผื่อคนสนใจ
ตอน ได้ครับได้ครับลดหย่อนภาษีได้
อ๋อลดหย่อนภาษีได้นะคุณชดา
เหมือนบริจาคทั่วไปแบบ
ได้ครับได้
ครับครับเป็นผู้อุปถัมภ์นะฮะ
นั้นเลยนะ ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยนะคะประชาชนจะได้ไป
ครับผมเป็นพ่อแม่
โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์
ช่วยกัน
อุปถัมภ์สัตว์นะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
เลือกได้ใช่ไหมฮะช้าง
ได้หมด
ได้ครับ
กระทิง
เลยหรือเป็นกองทุนรวมก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ
นะคะ
ได้ครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์นะท่านอธิบดี
ว่าสัตว์เฉพาะสัตว์ของกลางที่เราดูแลรักษาไว้นี่ก็โอ้โหหมื่นกว่าตัว
อืมครับฮะ
เยอะมาก ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีนะคะที่ให้ข้อมูลสำหรับเรานะคะ
ขอบคุณครับท่านอธิบดีครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะข้อมูลเป็นประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับเรื่องของการดีเดย์จับลิงวันแรกที่จังหวัดลพบุรีสำหรับเจ้าลิงหัวโจกลิงเกเรทั้งหลายนะคะ
ผมชื่นชมคนลพบุรีนะ คือเห็นพฤติกรรมลิงจนจำได้แล้วว่า ใครเป็นตัวร้ายใครที่ชอบมาก่อเรื่อง
<laughs> อันไหนตัวร้ายอันไหนตัวดีใช่ไหมคะ
<laughs>
บางทีเราเห็นบ่อยๆถ้าเราอยู่ในพื้นที่แล้วอาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันและยิ่งถ้าตัวร้ายๆเนี่ยสายตามันปิดกันไม่ได้นะ
อืม
บางทีสายตามันเนี่ยบ่งบอกเลยว่าอันนี้ร้ายจริง
ถ้าจ้องตาได้น่าจะบาดเจ็บแล้ว
<laughs>